สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ กลับมาเจอกับพี่วัดอีกครั้งครับ กับ bgn Daily Quest ภารกิจพอดแคสต์ประจำวันฟังแล้วได้ เอ็กซ์ พี ครับ ในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมานะครับ เวลาที่เราเข้าไปในคาเฟ่บอร์ดเกมเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะได้ยินแค่เสียงเหรียญชิปกระทบกันจากเกม Splendor เอ่อเสียงโวยวายจากการเล่น Avalon หรือ Werewolf แล้วนะครับ มันจะมีเสียงแปลกๆ บางอย่างเกิดขึ้นเพิ่มเติมขึ้นมา ให้ทายว่าคือเสียงอะไร เสียงคนร่ายเวทมนต์ครับ เสียงคนดัดเสียงเป็นพ่อค้าหน้าเลือด หรือเสียงกรีดร้องตอนทอยเต๋าใช่ครับ พี่กำลังพูดถึงกระแส TRPG หรือว่า Tabletop Role Playing Game นั่นเองนะครับ ก็คือเกมสวมบทบาทที่กำลังบุกยึดพื้นที่ในร้านบอร์ดเกมคาเฟ่ทั่วไทย ทำไมจู่ๆปีนี้ร้านบอร์ดเกมถึงหันมาเปิดโต๊ะ run TRPG กันเยอะขึ้น มันดีกับเรายังไง แล้วที่ต่างประเทศเขาเป็นแบบนี้ไหม วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เทรนด์นี้กันครับ ต้องยอมรับครับว่าเมื่อก่อนเนี่ย TRPG อย่าง Dungeons and Dragons หรือ ดี แอนด์ ดี หรือ Call of Cthulhu ในไทยเนี่ยถือเป็น niche market มากๆ ก็คือเล่นกันเฉพาะกลุ่มสุดๆ คือมักจะนัดเล่นกันตามบ้านเพื่อนบ้าง หรือไม่ก็เล่นออนไลน์ผ่าน Discord ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นมาออนไลน์ผ่าน Discord กันอยู่เยอะเนาะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้มัน mass ขึ้นจนร้านบอร์ดเกมหลายๆ ร้านเริ่มปรับตัว พี่วิเคราะห์ว่ามีประมาณ สอง ปัจจัยหลักๆครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คืออิทธิพลของ Pop Culture เนาะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะโดนถล่มด้วยสื่อ TRPG หนักมากครับ ทั้งซีรีส์อย่าง Stranger Things ที่เด็กๆเล่น ดี แอนด์ ดี กัน หรือว่าหนัง Dungeons and Dragons ที่สนุกจนคนทั่วไปอยากเล่นตาม แล้วก็ที่พีคที่สุดก็คือเกมแห่งปีอย่าง Baldur's Gate สาม เนาะ ไอเกมเนี้ยทำให้คนไทยจำนวนมหาศาลเข้าใจคำว่าทอยเต๋าเช็ค skill แล้วก็อยากจะลองมาสัมผัสประสบการณ์จริงแบบ face to face กันครับ สอง ครับ ก็คือตามหัวข้อหนึ่งเมื่อกี้เลยก็คือความโหยหา face to face เนาะ โดยเฉพาะไอช่วงโควิด ต้องบอกเลยว่าร้านบอร์ดเกมนี่เงียบหลายๆร้านปิดนะครับ แต่พอหลังโควิดไปร้านบอร์ดเกมก็กลับมาเปิดเหมือนเดิมเนาะ ไอช่วงที่โควิดอ่ะหลายๆคนก็อาจจะหนีไปเล่นออนไลน์ อาจจะเป็นบอร์ดเกมออนไลน์ หรือว่า TRPG ออนไลน์ แต่มันไม่สุดครับ คือการที่ได้มานั่งล้อมวงเห็นหน้า ดี เอ็ม จี เอ็ม เห็นเพื่อนๆทำท่าทางประกอบอ่ะมันคือเสน่ห์ที่หาที่ไหนไม่ได้จริงๆ พอหมดโควิดแบบจริงๆจังๆแล้วความต้องการพื้นที่ที่เล่นตรงนี้เลยพุ่งกระฉูดครับ ร้านบอร์ดเกมเลยเป็นคำตอบที่ดีที่สุด งานอีเวนต์บอร์ดเกมจึงเป็นคำตอบที่ดีที่สุดครับ แล้วเมืองนอกอ่ะ เรื่องนี้เป็นปกติไหม ต้องบอกว่าในอเมริกาหรือว่ายุโรปเนี่ย TRPG กับร้านบอร์ดเกมคาเฟ่เนี่ยเขาอยู่คู่ขนานกันมานานแล้วครับ โมเดลธุรกิจจะค่อนข้างชัดเจนมาก ที่นู่นเขาจะมีระบบที่เรียกว่า Open Table เนาะก็คือที่ร้านเนี่ยจะมี ดี เอ็ม หรือว่า จี เอ็ม ประจำหรืออาสาสมัครเนี่ยมานั่งรอเลย ใครเดินเข้ามาในร้านคนเดียว จ่ายค่าตั๋ว และลงมานั่งเล่นแจมกับคนแปลกหน้าได้เลย ร้านบอร์ดเกมเมืองนอกเขาจะขายเป็นแบบ experience แบบนี้ครับ มากกว่าแค่เช่าชั่วโมงเล่นบอร์ดเกมนะครับเขาจะขายบรรยากาศ ขายห้อง private room ที่ตกแต่งเป็นธีม dungeon ต่างๆ ขายอาหารธีมแฟนตาซี ซึ่งตอนนี้ร้านในไทยก็เริ่มขยับโมเดลมาทางนี้บ้างแล้ว เราเริ่มเห็นร้านที่มีห้อง private เก็บเสียง หรือมีบริการหา จี เอ็ม ให้ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมากๆว่าวงการนี้กำลังเติบโตขึ้นครับ ทีนี้มาดูมุมมองของคนทำร้านและผู้เล่นกันบ้างว่าเทรนด์นี้มีข้อดีข้อเสียยังไงอ่ะข้อดีก่อน หนึ่ง ลูกค้าประจำต้องบอกว่า TRPG เนี่ยเราไม่ได้เล่นจบในตาเดียวนะ คือบางแคมเปญเนี่ยเล่นกันเป็นเดือนเป็นปี นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าร้านเนี่ยจะได้ลูกค้ากลุ่มเดิม สี่ถึงหก คนที่การันตีว่ามึงจะต้องมาที่ร้านทุกสัปดาห์แน่ๆ สอง ก็คือการใช้จ่ายครับ คือการเล่น TRPG เนี่ยเราใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนาะขึ้นอยู่กับ session เนาะผู้เล่นมักจะสั่งน้ำสั่งขนมหรือสั่งข้าวมาทานหนักกว่าคนเล่นบอร์ดเกมปาร์ตี้ครับ สาม Community อ่าการสร้างชุมชนที่เหนียวแน่น ร้านไหน run TRPG ดีๆ ร้านนั้นจะเป็นเหมือนบ้านหลังที่ สอง ของผู้เล่นครับ ในขณะเดียวกันมีข้อดีเนาะก็ต้องมีความท้าทายบ้าง อันนี้เรื่องใหญ่นะ ข้อที่ หนึ่ง เสียงครับ คือการเล่น TRPG เนี่ยมันจะมี roleplay ตะโกนกรีดร้อง หรือ จี เอ็ม ดี เอ็ม เองก็ต้องทำเสียง monster แล้วก็ถ้าไปนั่งร่วมกับโต๊ะที่เล่นบอร์ดเกมที่ใช้สมาธิอาจจะตีกันได้ หรือว่าร้านต้องจัดการโซนให้ดี ในขณะเดียวกันก็ถ้าไปเล่นกับบอร์ดเกมที่เป็นปาร์ตี้เฮฮาเนี่ยอันนี้ก็ตีกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าร้านจัดโซนได้ดี มันก็จะเป็นผลดีต่อผู้เล่นครับ การหมุนเวียนโต๊ะกลุ่ม TRPG เนี่ยจะนั่งแช่ยาวๆเลยประมาณ สามถึงสี่ ห้า ชั่วโมงก็เป็นไปได้ ถ้าฉะนั้นถ้าร้านคิดราคาเหมาจ่ายอาจจะไม่คุ้มเท่าคิดราคารายชั่วโมงครับ หรือว่าถ้าร้านที่ที่นั่งน้อยๆ อาจจะเสียโอกาสรับลูกค้ากลุ่มอื่นอ่าอันนี้ก็ต้องมองในมุมนี้ด้วย สาม ก็สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ จี เอ็ม ขาดแคลน คนอยากเล่นเยอะครับ แต่คน run เกมยังมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นร้านที่แก้ปัญหาตรงนี้ได้คือร้านที่หา จี เอ็ม มาประจำร้านได้ดีๆ แล้วก็สามารถรับลูกค้าได้อย่างเต็มที่ สรุปนะครับ การที่บอร์ดเกมคาเฟ่เปิดรับ TRPG มากขึ้นเป็นเรื่องที่จริงๆ win-win นะ คือผู้เล่นได้พื้นที่สะดวกสบาย แอร์เย็นมีขนมกิน ส่วนร้านก็ได้ลูกค้าประจำแล้วก็สร้าง community ใหม่ๆ ใครที่ยังไม่เคยลองเล่น TRPG นะครับ ลองทักไปตามร้านบอร์ดเกมใกล้บ้านดูครับว่ามีตี้ ดี แอนด์ ดี ไหมมีตี้ Roll and Roll ไหมหรือว่าที่ร้านรับ run TRPG ไหม เชื่อแต่ครับว่าประตูสู่โลกจินตนาการเนี่ยอาจจะอยู่ที่ร้านกาแฟหน้าปากซอยบ้านคุณนั่นเอง เพื่อนๆล่ะครับ เคยไปเล่น TRPG ที่คาเฟ่ไหนหรือว่าไปเล่นที่บ้านเพื่อน หรือว่าเล่นกันใน Discord เป็นหลักก็แชร์ประสบการณ์การเล่นมาแบ่งปันก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ bgn Daily Quest ลาไปก่อน พรุ่งนี้วันอังคารเราจะมารีวิวเกมที่เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของชาร์ตบอร์ดเกมกีครับ ใครที่เป็นแฟนเกมนี้ก็น่าจะรู้เป็นอย่างดีแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่ได้เป็นแฟนเกมนี้บอกเลยว่าพรุ่งนี้พลาดไม่ได้กับอืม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 อ่าแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ